เทศกาลแห่งความสุขคือช่วงปีใหม่ช่วงสงกรานต์ของคนไทยนั่นเองนะคะซึ่งงานนี้ค่ะก็ใกล้จะมาถึงแล้วนะคะทางกระทรวงวัฒนธรรมค่ะเลยมีการจัดแถลงข่าวกิจกรรมดีๆที่มีชื่อว่าสงกรานต์สืบสานประเพณีไทยสุขใจไทยทั่วหล้านะคะซึ่งก็ได้จัดงานเปิดตัวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วละค่ะ
อืม ครับ
นี่แหละค่ะได้หุ่นหัวโตโชว์การละเล่นพื้นบ้านนะคะเหมือนเป็นการหัวล้านชนกันป่ะเออนะคะพร้อมการฟ้อนรำกลองยาวได้สนุกสนานนะคะเข้ากับบรรยากาศงานรื่นเริงจริงๆค่ะดูสนุกสนานอย่างมากเลยนะคะให้สมกับเป็นช่วงของเทศกาลปีใหม่ไทยค่ะสำหรับงานแถลงสงกรานต์สืบสานประเพณีไทยสุขใจไทยทั่วหล้านะคะที่ทางกระทรวงวัฒนธรรมจัดขึ้นที่วัดพระเชตุพนวิมังคลาวิมังคลารามนั่นเองนะคะราชวรวิหารหรือว่าวัดโพนั่นเองค่ะแถมยังได้การละเล่นพื้นบ้านทะแยมมอนนะคะไปร้องภาษามอญให้ได้ฟังกันอีกด้วยเพราะว่าการแสดงนี้เนี่ยเป็นการแสดงที่หาดูได้ยากแล้วในปัจจุบันนะคะรวมถึงอาหารคู่เทศกาลนี่เลยค่ะต้องข้าวแช่นั่นเองนะคะที่ทางกระทรวงวัฒนธรรมนะคะยังคงเน้นกิจกรรมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยต้องบอกว่าครบรสจริงๆค่ะซึ่งมีกิจกรรมหลักก็คือการทำบุญเข้าวัดนะคะการส่งน้ำพระพุทธรูปพระสงฆ์และสามเณรไหว้พระประจำวันเกิดการละเล่นพื้นบ้านเกาะเจดีย์ทรายและก็แตกต่างกันไปในแต่ละวัดแต่ละพื้นที่ก็จัดจัดให้มีไฮไลท์ที่แตกต่างกันไปนั่นเองนะคะนอกจากนี้ค่ะร่วมยังร่วมมือกับสยามพารากอนด้วยนะคะเผยแพร่ประเพณีไทยที่ลานพาร์คพารากอนกันด้วยค่ะอย่างรดน้ำสงกรานต์สี่ภาคนะคะให้ชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติเนี่ยได้สัมผัสกันด้วยนะคะในงานนี้ซึ่งคุณผู้ชมนะคะสามารถไปร่วมทำบุญแล้วก็ร่วมกิจกรรมสนุกๆกันได้นะคะตั้งแต่วันที่
ครับ หัวล้านชนกัน อืม ครับ ครับผม อืม อา โอ้โฮ ข้าวแช่อา กิจกรรมใช่ครับผม อืม ครับ อา
สิบสอง ถึง สิบหก เมษายนนี้ค่ะ